ไปโรงเรียนแล้วบ่บักหล้า
ยายขอเงินแหน่ครับ
เอ้า แม่ใหญ่ก็มีอยู่ 10 บาท เอาไป ก็ให้เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อบักหล้าเอ้ย อย่าเว้ายากเว้าซ่า ให้เป็นคนดีในสังคม
มื้อนี้แม่ใหญ่สูให้เงินมาจักบาท
แม่ใหญ่กูให้ 20 บาท แม่ใหญ่กูก็ให้ 20 บาทคือกัน แล้วมึงล่ะ
แม่ใหญ่กูให้มา 10 บาท
แม่ใหญ่มึงคือให้มาน้อยแท้
เพิ่นสิให้ส่ำใดก็ได้ กูฮักเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ บ่แม่นได้เวลาเรียนแล้วบ่ เข้าห้องปะ
ไปปะ
ไปซอยลาวปะ
ไปซอยลาวเฮ็ดหยัง แม่นหน้าที่ของเฮา
ถ้าเพิ่นเป็นแม่ใหญ่เฮาเด้
อ้าย อ้าย ขอขยะหน่อยครับ
แม่ง เด็กน้อยคืออยากเฮ็ดแท้วะ
เก่งกว่าเฮาอีกแม่ง ปะเฮาเก็บขยะ
ไป ยายสอนให้ผมเป็นคนดี แต่ผมบ่ฮู้ดอกว่าคนดีมันเป็นจั่งใด แต่มื้อนี้ผมฮู้แล้ว ผมหวังว่าคลิปนี้สิช่วยให้สังคมสะอาดขึ้น